ตำราดูลายมือ ลายมือแบบนี้จะมีโอกาสรวยได้ค่ะ ข้อสังเกตคือ เส้นวาสนาชัดยาวจนถึงเนินเสา เส้นพุธชัดยาวจนถึงเนิน พุธนะคะ ทำธุรกิจเก่ง ค้าขายกำไรงาม มีหัวทางด้านการทำธุรกิจค้าขาย เส้นอาทิตย์ยาวชัดเจน ขึ้นมาอย่างเนินอาทิตย์ แล้วแยกออกเป็น V Victory แถมตรงนี้เป็นตรีศูนย์อีก มีเกียรติยศชื่อเสียงเงินทอง ก้าวหน้ารุ่งเรือง ไม่ว่าจะทำงานทำการทำอาชีพใดๆก็ตาม จะมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ได้รับผลประโยชน์กำไร ร่ำรวย มีเงินมีทอง จะเห็นได้ว่าเส้นสามเส้นเป็นเส้นที่สำคัญมาก ถ้าใครที่มีเส้นวาสนา เส้นอาทิตย์ และเส้นพุธชัดเจนยาวลักษณะแบบนี้ ในชีวิตนี้มีโอกาสทำมาค้าขึ้น หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็มีโอกาสเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เงินเดือน ค้าขายกำไรงาม ร่ำรวยได้ และจากเส้นตรงนี้องค์ประกอบอีกองค์ประกอบหนึ่งคือ เส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นใจ เราจะเห็นได้ว่ากลายเป็น Lucky M ค่ะ อย่างในหลายๆคลิปที่อาจารย์บอกนะคะว่า ลายมือใครที่มีสัญลักษณ์ Lucky M เป็นสัญลักษณ์เศรษฐี millionaire มีโอกาสที่จะได้จับเงินล้าน ได้จับเงินก้อนใหญ่ อาจจะจับหลายล้านในชีวิตนี้ และในชีวิตนี้ก็อาจจะได้จับเงินล้านในหลายๆครั้งนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังมีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมขุมทรัพย์ นะคะ มาลักษณะแบบนี้กลายเป็นสามเหลี่ยมขึ้นมา ผู้ที่มีสามเหลี่ยมขุมทรัพย์ก็เป็นสัญลักษณ์ ของเศรษฐีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ The Golden Triangle หรือว่าสามเหลี่ยมขุมทรัพย์นี้ ก็จะส่งผลให้เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดนะคะ และมีความภาคเพียรในเรื่องของการทำงาน ทำมาค้าขึ้นหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง กลายเป็นสามเหลี่ยมขุมทรัพย์ มีทรัพย์มีสมบัติพบความมั่งคั่ง สามารถทำให้เงินทุนก้อนเล็กๆ มันเจริญเติบโตงอกงามออกดอกออกผล เป็นเงินก้อนใหญ่ขึ้นได้ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีกับเขาได้ หรือบางคนมีทรัพย์มีสมบัติมีอสังหาริมทรัพย์นะคะ แค่มีทิ้งไว้มูลค่าหลักทรัพย์ก็เพิ่มสูงขึ้นนะคะ ออกดอกออกผลมีทรัพย์เหมือนกับการปลูกต้นไม้ ยิ่งโตยิ่งเจริญงอกงาม ออกดอกออกผลได้กำไร ร่ำรวยได้ ถือครองทรัพย์สิน ห้า ปี สิบ ปีนะคะ ซื้อมาถูกขายแพงได้กำไรเยอะร่ำรวยได้ แล้วยังเป็นคนที่เฉลียวฉลาดที่จะต่อยอดนำเงินทุนกำไรที่ได้มา มาหมุนเวียนซื้อทรัพย์ต่อ ลงทุนต่อให้เงินทองเนี่ยมันเป็นการเงินต่อเงินร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่ก็คือมีโอกาสนะคะ มีโอกาสที่จะร่ำรวยได้ เป็นเศรษฐีกับเขาได้ ถ้ามีเส้นในลักษณะแบบนี้ในลายมือค่ะ หากสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ อาจารย์มีแพ็กเกจนะคะ ลายมือพยากรณ์ค่าครู หกร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งแพ็กเกจนี้นะคะจะวิเคราะห์ลายมือทั้งซ้ายทั้งขวา คำทำนายจะออกมาในรูปของคลิปวิดีโอนะคะ แพ็กเกจที่สองก็จะเป็นการลายมือพยากรณ์บวกโหราศาสตร์การผูกดวงนะคะ ใช้วันเดือนปีเกิดในการผูกดวงเพื่อดูพื้นฐานดวง บวกกับการทำนายวิเคราะห์ลายมือทั้งซ้ายทั้งขวา คำทำนายจะออกมาในรูปแบบของคลิปวิดีโอในการวิเคราะห์ลายมือ หนึ่งคลิป และในรูปแบบของ ไฟล์ Word นะคะ ประมาณ ยี่สิบห้า หน้าในเรื่องของการผูกดวงดูพื้นฐานดวงค่ะ สามารถถามได้ ห้า คำถามนะคะ สำหรับแพ็กเกจ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แพ็กเกจที่สามก็คือการเปิดไพ่ทำนายดวงด้วยไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่ทาโร่นะคะ สามารถถามได้ ห้า คำถาม แล้วก็ครอบคลุมในการทำนายเนี่ย สาม เดือน ค่าครู สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ และถ้าหากสนใจแพ็กเกจไหนนะคะ ในเรื่องของการดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะแอดไลน์ คิว อาร์ Code นี้นะคะ เข้ามาเพื่อที่จะขอรายละเอียดในเรื่องของแพ็กเกจต่างๆในการดูดวงส่วนตัวได้ค่ะ